โอเค สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราจะมารีวิวการ์ดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ หรือว่าเรียกว่าการ์ด Soth นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรามารีวิวใบนี้กัน ซึ่งน่าจะมีคำถามหลายคนที่จะมาเทียบกับการ์ด phreeoni นะครับ หลักๆ คือการ์ด Soth เนี่ยมันอยู่ในตู้กลางพรเนาะ ช่วงนี้ก็จะสุ่มเอากามคริสตัลไปสุ่มกันเหมือนเคยนะครับ แต่เรามาดูความสามารถของ skill การ์ดใบนี้กันนิดนึงนะครับ ก็คือบวก skill damage ห้าเปอร์เซ็นต์จะเหมือนตัวคูณเดียวกับ phreeoni เลยเนาะ phreeoni เนี่ยจะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม หมายความว่าใบนี้เนี่ยบวก ห้า ก็คือครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่าความสามารถที่มันเด่นๆเนี่ยมันคือบรรทัดถัดไปครับ ก็คือ skill เนี่ยมีเวลาที่เราโจมตีด้วย skill อ่ะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะลด skill reduction ของศัตรูเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ heal receive อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเวลา ห้า วิก็คือ ห้า วิเนี่ยจะลดถูกไหม แล้วก็สามารถ stack ได้ สอง ครั้ง หมายความว่าลด ห้าเปอร์เซ็นต์สองครั้งรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ สิบ ถูกต้อง เออ อะไรประมาณนี้ แล้วก็ heal receive เนี่ยก็จะกลายเป็น สามสิบ ถูกไหม ถ้าเราใช้ skill รัวๆนะ เพราะฉะนั้นสาย เอ เอ Auto เนี่ยอาจจะเสียเปรียบนิดนึงแล้วกันนะ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยหมายความว่าการ์ดใบนี้มันมีค่าเท่ากับมันอาจจะแรงกว่า phreeoni อันนี้แนะนำนิดนึงเพราะว่า skill damage เนี่ยมันบวก ห้า ก็จริงถูกไหมมันเท่ากับ phreeoni ครึ่งใบแล้วชัวร์ๆแต่ว่าไอ้ skill reduction เนี่ยมันบวกอีกมันไปหักลบของอ่า reduc ของศัตรูเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่แน่ใจว่ามันมันจะเทียบกันตรงๆตัวได้หรือเปล่าเนาะมันต้องดูด้วยว่า skill reduction ของ monster เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะก่อนที่เราจะไปหักลบมันไม่ได้มาบวกที่เราตรงๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะหักลบกันเนี่ยอาจจะต้องเอ่อลองคำนวณดูดีๆแล้วกันนะอ่ะทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือการ์ดอ่ะมันไม่สามารถ stack ได้หมายความว่าถ้าเพื่อนๆเราในตี้เนี่ยมีคนใช้การ์ด Soth อีกคนหนึ่งมันจะไม่ลดไปเป็นแบบโหคนละสิบ สิบ สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยเออก็กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยมันจะไม่ลดแบบนั้นมันจะลดแค่เอ่อมากสุดก็คือสองครั้งเออมันจะไม่ได้ stack กลายเป็นสี่กลายเป็นหกกลายเป็นแปดอะไรเงี้ยมันจะ stack มากสุดได้แค่สองเนาะเออมันก็เขียนบอกอยู่อ่ะประมาณนี้หมายความว่าเราใช้แค่ใบเดียวก็พอเนาะไม่จำเป็นต้องกดมาเยอะแยะนะครับถ้าเราไม่ได้ใช้แล้วก็แค่ฝากสมุดได้ skill damage บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เออประมาณนี้สำหรับความสามารถเนาะเดี๋ยวเรามา test กันว่า phreeoni กับ Soth ใบไหนแรงกว่ากันนะเริ่มต้นเลยขออนุญาตใส่ phreeoni เออเราจะใส่ทีละใบแล้วกันนะเพราะเรามีแค่ใบเดียวเนาะอ่าศัตรูที่เราจะ test กันในวันนี้เนี่ยเราเอาแบบเป็นธนา Legend แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้มอนผมคิดว่าใน Epic Spirit เนี่ยเออหรือว่าธนา Legend เนี่ยมันมันแสดงตัวคูณแล้วพวกนี้มันได้สูงสุดเท่าที่มันจะรับได้แล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะอยากยิงในมอนดันนี้เหมือนกันนะครับเออหลายๆคนทำของมาแรงๆก็คงไม่มีใครไปยิงมอนอีกี้อะไรเงี้ยหรอกเนาะก็คงมายิงธนา Legend เนี่ยแหละอ่ะจากที่ผมสังเกตดูเนี่ย damage ที่ไม่คีของ Spirit Combo เนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น เออ Spirit Combo Spirit Combo นะครับอยู่ที่เอ่อคี สองแสนหกหมื่น เนาะแล้วก็คี max ที่ผมเห็นเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เนาะประมาณนี้เนาะ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน อาจจะขึ้นทวีคูณเยอะขึ้นไปกว่านั้นอีกอ่าแล้วแต่ดวงแล้วกันแต่จดไว้ที่ สี่หนึ่งแปด แล้วกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเป็น Soth เนี่ยมันจะยิงได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเลย ปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นแค่การ test คร่าวๆแล้วกันนะทุกคน อาจจะ มีบวกลบกันนิดนึงแล้วกันนะ แต่ว่าคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวผมเปิด stat ให้ดูด้วย ลืมเปิดเลยเนาะ อ่ะ สำหรับการ์ด soak เนี่ย ธานา epic เนี่ยจะยิงอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน เนาะ ก็คือเยอะกว่า phreeoni แน่ๆนะ เออ อันนี้ในกรณีที่ยิงแล้วติด stack เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผมผมจะนับตอนที่มันติด stack หมดแล้วนะ แล้วก็พอยิง spirit combo เนี่ย เวลาติดคีเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น เนาะ ซึ่งเยอะกว่า phreeoni พอสมควรนะ อืม เยอะกว่าเยอะเลยเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะ แต่แต่ไม่ถึง สิบ นะ อืม แล้วก็ พอเป็น cri เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน เนาะ ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวผมขึ้นเป็นตารางให้ ลอง test กับหุ่นหลายตัวเลย เอ้ย ลอง test กับ monster หลายตัวเลย แต่เดี๋ยวขออนุญาตเปิด stat นิดนึงนะ ผมไม่รู้ว่า stat มันมีผล อะไรยังไงเนาะ บวกลบกันแล้วจะเหมือนกันทุกคนหรือเปล่านะ แต่ว่า คร่าวๆเนี่ย อันนี้คือ stat ของผมนะครับ ขออนุญาตเปิดแบบเร็วๆแล้วกันนะ ใครที่ ดูไม่ทันก็เอ่อกด slow ดูแล้วกันนะ หรือว่าย้อนดูในคลิปเอาแล้วกันเนาะว่ามันบวกประมาณไหน แล้วเดี๋ยวเรามา สรุปกันนิดนึง ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ stat เนาะ โอเค เรามาดูกันในส่วนของสรุปกัน ไอ้เจ้าการ์ด soak เนี่ย จากที่ลองยิงดูเทียบกับ phreeoni ใบเดียวเนี่ย คือมันแรงกว่า phreeoni พอสมควร เลยนะครับ แต่ก็ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณแบบเกือบ สิบ แล้วกันนะ ประมาณ แปด เจ็ด เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้ตีตีแบบด้วยตาเปล่าแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้คำนวณไป ทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูแล้วว่า เฮ้ย คนในตี้เราเนี่ยมีคนใช้หรือยัง ถ้าไม่มี ถ้าในตี้ที่เราเล่นด้วยประจำเนี่ยยังไม่มีคนใช้เลยเราก็ใช้ได้เนาะ หรือว่าถ้าเพื่อนในตี้เราเนี่ยมีคนใช้แล้ว แต่ว่าถ้าเขาตายล่ะ จะเอายังไงต่อก็อาจจะมีอีกคนหนึ่งที่ใส่ก็จะช่วยยิงได้แล้ว แต่อันนี้มันก็อาจแอบฟุ่มเฟือยนิดนึง ต้องมาดูว่า เงินที่เราเอาไปสุ่มอ่ะมันมีโอกาสที่จะเอ่อมันเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ที่แรงกว่าหรือเปล่าเนาะยังไงเพื่อนๆก็ลองแบบตัดสินใจดูแล้วกันเนาะอันนี้มันบอกไม่ได้เนาะเพราะไม่รู้ว่าตัวละครแต่ละคนเนี่ยพัฒนาอะไรยังไงส่วนไหนไปถึงไหนบ้างนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะสุ่มได้โซก็ขอให้ได้ในครั้งแรกเลยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะขอโทษทีไม่ค่อยได้มาตัดบ่อยๆแต่ก็ฝากไลฟ์แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่อง Xier Channel ด้วยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันในไลฟ์อีกทีนึง ฝากด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะครับส่วนคลิปถัดไปเนี่ยน่าจะมาลงเร็วหน่อยก็คือเป็นคลิปที่ warlock เนี่ยมายืม skill อะไรดีเออใครที่สนใจเนี่ยก็กดติดตามไว้ได้แล้วเดี๋ยวรอชมคลิปไปพร้อมๆกันนะว่าระบบยืม skill ที่จะเข้ามาในวันที่สิบหกนี้เนี่ยเราไปยืมอะไรกันดีอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ